มาฝึกอ่านกัน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเด็กแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเด็กจะมาพาเด็กๆ อ่านคำที่มีสระอีและสระอูเย้ยไม่ใช่คำที่มีสระอูและสระอีค่ะ เมื่อวานเราอ่านคำที่มีสระอีและสระอูไปแล้ว วันนี้เราจะมาอ่านคำที่มีสระอูและสระอีนะคะ เด็กๆอย่าสับสนนะ เอาละค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า วันนี้คุณ krudear มีคำอะไรมาฝากเด็กๆนะคะ เอ้า อีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆ อย่าลืมข้อตกลงของเราคือเด็กๆจะต้องอ่านออกเสียงตามคุณ krudear ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ดอ ดอสระอู ดออูดู ซอ ซอสระอี ซออีซี อ่านรวมกันเป็น ดออูดู ซออีซี ดูซี ดอ ดอสระอู ดออูดู ดอ ดอสระอี ดออีดี อ่านรวมกันเป็น ดออูดู ดออีดี ดูดี คอ คอสระอู คออูคู ดอ ดอสระอี ดออีดี อ่านรวมกันเป็น คออูคู ดออีดี คูดี ชอ ชอสระอู ชออูชู สอ สอสระอี สออีสี อ่านรวมกันเป็น ชออูชู สออีสี ชูสี ดอ ดอสระอู ดออูดู ผอ ผอสระอี ผออีผี อ่านรวมกันเป็น ดออูดู ผออีผี ดูผี ฟอ ฟอสระอู ฟออูฟู ดอ ดอสระอี ดออีดี อ่านรวมกันเป็น ฟออูฟู ดออีดี ฟูดี ถอ ถอสระอู ถออูถู สอ สอสระอี สออีสี อ่านรวมกันเป็น ถออูถู สออีสี ถูสี งอ งอสระอู งออูงู ผอ ผอสระอี ผออีผี อ่านรวมกันเป็น งออูงู ผออีผี งูผี
ค่ะและนี่ก็คือคำทั้งหมดในวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะ เด็กๆคะช่วงนี้นะคะ หน้าฝนฝนตกบ่อยเกือบทุกวันเลย และบวกกับด้วยโรคระบาดโควิดนะคะ เด็กๆจะต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ และเราจะได้มาเจอกันในตอนเปิดเทอมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเดียต้องไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ